สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ วันนี้เรามาถึงนครสวรรค์นะครับ มาถึงอู่สมบุญการช่างครับ เอ้ยสมบุญพัฒนานะครับพูดผิดอันนี้ก็คันใหม่นะครับ ดูงานครับโอ้โห งานพับนะครับ งานพับทำให้เบานะครับ งานพับนะครับจะได้ไม่ต้องมีเหล็กซับนะครับ มันจะได้เบานะครับน้ำหนักเบานะครับ เหล็กซับไม่ต้องครับ มีอะไรเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ มาสั่งรถอู่นี้ อันนี้ก็ บิ้วใหม่นะครับ ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วนะครับคันนี้บิ้วใหม่นะครับ น่าจะเป็นรถยึดมานะครับบิ้วใหม่ เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ครับเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรใหม่ ปากก็ใหม่นะครับ บิ้วใหม่หมด คันนี้ปล่อยไปเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ <laughs> ใจเฮียเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ยังเห็นเฮียอยู่ครับไม่รู้เดินไปทางไหนละ โอ้นี่ลูกดาว ช่างเยอะครับช่างประมาณ20คนได้ อันนี้ก็ประกอบลูกดาวครับลูกตีลูกหนวด ใช้เป็นน็อตหมดครับ ถอดประกอบง่ายครับ บิวใหม่นะครับนี่ หนวดใหม่ปากใหม่นะครับนี่ เกลียวดันใหม่ โอ้ สุดยอดจริงๆตู้เก่านะตู้ ช่วงล่างเก่านะครับ
จะร้อนไม่จะร้อนรู้แค่นี้ฉันอยากแค่จะร้อนอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้รู้ว่าไงอ่ะ
ช่วงนี้เร่งงานนะครับเร่งงานนาปีนะครับ นาปีจะเข้ามาแล้วต้องเร่งมือหน่อยครับ โอ้ มีแต่คันบิ้วนะครับคันบิ้ว ช่วงนี้คันบิ้วนะคันใหม่กำลังขึ้นนะครับ นี่ก็มากับทนายนุ้ยนะครับ <laughs> มากับทนายนุ้ย โอ้ มีแต่เลดแท้เลยครับนี่เลดมิลเลอร์ เงาวับเลยครับท่านผู้ชม เงาวับ เห็นคนขายเลย โอ้เลยช่างกำลัง ตัวนี้บิ้วปากใหม่แล้วครับปากคอใหม่ เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนคอใหม่ครับคอใหม่หมดเลย คันนี้บิ้วปากใหม่นะครับ อ่ะ พาไปดูด้านในนะครับ ตู้ใหม่ครับโอ้โหแข็งแรงนะครับท่านผู้ชม ดูครับเลดหนามาก ดูครับ ดูครับ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับ อุปกรณ์ครบเลยครับอู่นี้ เลเซอร์ก็ตัดเองนะครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้ เขาเรียกเครื่องอะไรพี่
เลเซอร์ครับพี่
อ๋อเลเซอร์นะโอ้ ใช้เลเซอร์ตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับอู่สมบุญพัฒนาเนี่ย ทันสมัยมากที่สุดเลยนะครับนี่ นี่
นี่เป็นการค้นหาแผ่นที่แบบแผ่นเดียว
แจ๋วเลยครับ อ๋อ ค้นหาแผ่นก่อน ทีนี้ก็จะเริ่มตัด อันนี้เราต้องใส่แว่นใส่อะไรไหม
ไม่
ไม่ต้องก็ได้
ต้องก็ได้เลย
อ๋อ
แต่พวกหน้ากากอะไรต้องมีหน่อย
อ๋อ
เพราะก๊าซมัน
เอาเริ่มแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ ต้องใส่หน้ากากนะครับก๊าซนะมันเป็น เลเซอร์ ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ กลัวกระเด็นเข้าตานะครับท่านผู้ชม ตัดเลเซอร์เองพับเองอะไรเองหมดนะครับท่านผู้ชม กาวนาก็ทำเองนะครับ อู่นี้ทำเองหมดทุกอย่างครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาชมครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปนะครับ คลิปหน้านะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ